เฮ้ย Mamma mia มาสเตอร์ Mamma mia มาดิครับคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม Chicken Gun นะครับ มา มา Mamma mia ก็เป็นเกมไก่ยิงปืนเนาะก็ผมอาชีพนี้ก็ไม่ใช่หรอกก็ว่ามีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าเกมมันอัปเดตอะไรอย่างนี้นะคือผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามีอัปเดตแล้วมั้งแต่ที่รู้คือผมอยากเล่นนะเพราะว่าอยากลองเล่นดูเพราะว่าผมเคยเล่นครั้งหนึ่งแล้วแล้วผมก็เลิกเล่นไปประมาณสัก2 เดือนมั้งแล้วผมก็กลับมาเล่นแล้วนะรู้สึกว่ามันจะมีอะไรใหม่ไหมไปเรื่องเลยดีกว่านะครับคนนะ Battle Royale เฮ้ยมี Battle Royale เลยไม่เบานะเนี่ยลาซิกคืออะไรอีหยังอ่ะ อุ้ยเออเอาอันนี้นี่นี่อะไรนี่เราโอ้โหอะไรเนี่ยไหนดิคืออะไรอ่ะให้ชนเหรอ อ๋อแข่งมาอุ้ยมีคนขับมอเตอร์ไซค์ด้วยโคตรเฟี้ยวอ่ะ ไปแหว เนี่ยโอ้ it's me mamma mia ว้าวโอ้โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ยวันหนึ่งวันหนึ่งคันอ่ะ เออ ถอยหลังถอยหลังถอยหลังเอ้ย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 แล้วขับชายคนเดียวเลยเฮ้ยทุกคนมันแซงหน้าฉันหมดแล้วเฮ้ยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นไรเนี่ยโอ้โหขับไม่ค่อยชินเลย มีหน้าเลื่อนรถถังมาเลยรู้ว่าแบบขับรถชนกันอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าจะแข่งรถกันอ่ะ เฮ้ย รอด้วย รอ mamma mia ด้วย Mamma mia แม่รถมันพังไงก็ไม่รู้ Mamma mia Mamma mia โอ๊ย ไม่ได้เลี้ยวเลยเนอะทำไมผมไม่ได้เลี้ยวนะครับทำไม มันเลี้ยวชนอ่ะ โอ้ยมีคนแซงหน้าหมดแล้วโอ้ เหลือเก้าเหลือเก้าเหลือเก้าเฮ้ยเหลือแปดเหลือแปดแล้ว Mamma mia ฉันจะเป็นคนอันดับหนึ่งให้ได้เลย Mamma mia ปริย Mamma mia ว้าวโอ้ยเฮ้ยรู้สึกว่าขับรถดีขึ้นแล้วเฮ้ยโอ้ว้าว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 โอ้ Mamma mia โอ้โห It's me Mario It's me the Mario It's me the Mario It's me the Mario แม่ ไหนดิอันดับที่อะไหร โอ้โห Mamma mia อันดับที่9โอ้ยดูคนแรกดิ ทำเวลาไป74 วิดูผมดิ124 วิ ขับรถถือว่าดีอยู่ ขับรถถือว่าดีอยู่นะครับ ถือว่าดีอยู่นะไม่ได้แย่มากอะไรอะไรเอออันนี้อะไรอะไรคืออะไร คืออะไรอ่ะเอายิงได้ปะโอ้ ยัง20ผู้รอดอ๋อเป็นเกม survival อ่ะ อะไรยิงเลยยิงเลยเปิดมาเอาเปรียบอ่ะยิงก่อนได้เปรียบ ยิงเลยตะแกเฮ้ย sniper แล้วกันเอาดิ เดี๋ยวมา เฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่นี่ ไอ้นี่นี่ เฮ้ย เอาไม่ตาย เฮ้ย ยิงดิ บังอาจ เป็นไง เฮ้ย ลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบมานาเลย ลองแบบ Battle Royale Team นี่เอาเลย เมื่อกี้ อุ้ย เฮ้ย คิดว่าแกหนวดใหญ่กว่าฉันแล้วเฟี้ยวเหรอฮะ ไอ้ตาแก่ ไอ้ตาแก่เอ้ย เฮ้ย ไม่เชื่อ เฮ้ย ไม่ยอม ไม่ยอม ยิงหนวดหลุดเลย เฮ้ย โจร 500 เฮ้ย โจร ตกใจ เฮ้ย ไม่ใช่โจร 500 ดิหว่า นี่มันตัวอะไรเนี่ย โอ้ ผมคือมาเฟียครับ เฮ้ย ยิงเลย ยิงเลย เปิดมาชิงก่อน เฮ้ย เปิดมาชิงก่อน ไม่ทำอะไรเลย ยิงไม่ตั้งหลายนัด ทำไมเราตายอ่ะ อุ้ย ลูกเจี๊ยบ โอ้ สวัสดีลูกเจี๊ยบ เป็นไงบ้างเฮ้ย ปักกิ่ง นี่ปักตุ่นปักเป็ดเอ้ย เออ ปักกิ่ง ปักกิ่ง ทำมันปักกิ่ง เออ อะไรอะ ทำอะไรอะ เออ ทำอะไร ทำอะไรเพื่อน อะไร อะไร ขี้เหรอ ร่างขี้เหรอ เรายุ่งละ เรายุ่ง อ๋อ โอเค เปิดมา เออ ลูกซองก่อนเลย ลูกซองก่อนเลย เผื่อมีคนเกิดใกล้ๆเรา เราจะได้แอบยิง อื้อหือ โอ้โห กระสุนเรามัน 9,000 นัดเลยอะ เออ แล้วมัน อันนี้มันคืออะไรอะ คืออะไรอะ อะไรอะ กระสุนเหรอ เอากระสุน กระสุน มันหยิบยังไงอะ เออ หยิบเลย สมมุติว่า เอ้ย มีค้อนด้วยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ว้าว เฮ้ย เอาไว้ซ่อมบ้านเหรอ เออ เอาไว้ซ่อมกำแพงเหรอ แบบไม่ให้กระสุนยิงโดนตัวเราอะ <laughs> Fortnite ไง เกมนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ย เอ้ย เฮ้ย ไฟฟ้าเหรอ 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 ไฟฟ้า ไฟ เอ้ย ยิงหน้าแหก ไม่เข้าใจเกมจริงๆ ยิงลูกซองเต็มกระบาลมาตั้งสี่ครั้งแบบไม่เคยพลาด เลือดมันลดนิดเดียว พอยิงแล้วนั่นแหละ โอ้โห เลือดไหลเป็นขี้เลย ลองใช้ธนูมะ เออ ลองซื้อปืนใหม่ดิ สงสัยปืนเราจะทู่กันไป โอเคแล้วกัน ไม่อ่านเลยว่า damage เท่าไหร่อะไรไง เออ ขี้เกียจอ่านอะ เออ เล่นไปเถอะ เฮ้ย ไหนเพื่อนเราอะ เฮ้ย ไหนเพื่อนเราอะ มันมีเยอะ เอ้า นี่ไงเพื่อนเรา โอ้โห เพื่อนเรา เอ้า อ๋อ อะไรหมูด้วยเหรอ ตกใจหมดเลยว่าทุกคนเป็นหมูหมดเลย เป็นเรา <laughs> เป็นไก่ แล้วเล่นแบบนี้แล้ว อุ้ย เราใช้ sniper ก่อนเลยอันดับแรก อันนี้อะไร เฮ้ย อันนี้อะไร ต่อยด้วยเหรอ อ๋อ ต่อยได้ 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 เฮ้ย เห็นศัตรูแล้ว เห็นศัตรูแล้ว เฮ้ย โอ้โห มันดักมาเลย ยิงนั้นก่อนแล้วกัน มันโกง เอ้ย <laughs> จอก <laughs> ว้าว บิวสุดแล้วว่าเราอะเก่งสไนเปอร์แค่ไหน เอ้ย หัว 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 ยิงทะลุกำแพง <laughs> มันโดนมั้ยนั่นน่ะ แป๊บนึง โดนปะ เฮ้ย อีแก ก็มาดิครับ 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 เฮ้ย ก็มาดิครับ <laughs> โอ้ย ลอยขึ้นสวรรค์ไปเลย ไม่จริงนะ อิจฉาคนที่มันรวยจริงเลย มันซื้อปืนคุณภาพดีๆ นั่นเลย ดูเราสิ ใช้ปืนคุณภาพพื้นฐาน เนี่ย อู้ย อะไรเนี่ย อู้ย อยากได้เนี่ย แมกนัมอะ เออ แมกนัมเลเซอร์วะเนี่ย โอ้โห โอ้ย เลื่อย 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 โอ้โห เลื่อยแล้วมันเลื่อยจริงๆ เลย น่าสนใจอะ มีปืนด้วย มีปืนด้วย เออ นี่อะไรเนี่ย ขวาน เออ อันนี้ เอ้ย นวม โอ้ย น่าสนใจอะ อยากได้นวมอะ นี่ไงค้อน เออ มือเปล่าๆ เอ้ย นี่อะไรอะ ปืนช็อตไฟฟ้าเหรอ ช็อตคนชักจิกชักงอในพื้นเหรอ <laughs> อันนี้อะไรอะ มินิกันอะ อุ้ย <laughs> ราคาทำให้เราตาแตกได้สองข้างเลยอะ เออ อะไรอะ ดาวใจอะ ดาวใจ พี่น้องเบา เออ นี่แหละ ส่องกล้องส่องทางไกลอะ ไม่ต้องหรอกมั้ง ใช้สไนเปอร์แทนกล้องส่องทางไกลก็ได้ดิ เออ ฉลาดไง เฮ้ย อันนี้เป็นแบบกล้องไม่ใช่ธรรมดาก็ได้นะ แบบส่องกล้องปุ๊บจะยิงเลเซอร์จากกล้องได้ เออ <laughs> ตอนนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนครับทุกคนนะ เพราะตอนนี้แม่ผมมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็บายบายนะครับผม เอสตานี